เอา วันนี้พาท่านผู้ชมมาดู รถขุดคันใหม่ป้ายแดงครับใหม่แกะกล่อง วันนี้ เอามาลงที่ไหนดังเดี๋ยวเราตามไปชมกันกันนะครับผม SK สองร้อย SM ตัวนี้น่าจะ เป็นท็อปสุดแล้วครับผม เอาตามไปดูครับ
นี่เอารถมาวิ่งด้วยอ่ะ กี่คัน ต้องไปตะกูหนึ่งด้วย
ฮะ
ต้องไป บ้านกรวด
พันกรวด
ตะกู
อ๋ออีกคันหนึ่ง
ย้ายไปตรงชายแดนเลยตรงรั้วชายแดนเลย
อ๋อ เอาท่านผู้ชม อ่า ไม้เอี่ยมเลยครับผมบุ้งกียังไม่ได้ใช้งานเลยครับ โกเบโก้ จากอาริยะ อีควิกเมน นะ สุดยอดครับ ราคาของเขานี่ ไม่ทราบว่า เกือบสี่หรือเปล่านะ สี่ล้านกว่าหรือเปล่า ก็รุ่น หนึ่งสามห้าเนี่ยราคาเกือบสามครับ บุงกีไม่เอี่ยมครับทุกคน สดสดสวยๆครับ รุ่นนี้ โรลเลอร์นี่มีทั้งหมด เจ็ดลูกด้วยกันนะครับ แล้วก็ carrier ก็ carrier บนสองครับ เบาๆเบาๆ โดยมากแล้วรถขุดถ้ามีสะพานขึ้นลงไปนี่ก็ง่ายครับสะดวก ของใหม่เนี่ยอะไรก็ดีหมดครับทุกคน อืม ตอนนี้นี่ ปัจจุบันนี้รถ ขุดของโกเบโก้นี่ รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นสิบนะครับรุ่นสิบ สีสันสวยงาม สวยจัด ปลัดบอกว่าสวย เออ ช่วงล่างก็โอ้โห รุ่นนี้ไม่ใช่รุ่น แอล ซี ครับผมถ้าเป็นรุ่น แอล ซี นี่จะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านท้ายนะครับ เอส เอ็ม เอส เค สองร้อย ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผม วันนี้ได้ชมของใหม่ครับ ช่วงล่างนี่ ไมกิ๊กครับ พิกัดอยู่ที่ตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ลงหน้างาน โครงการชลประทานนะครับ ช่วงนี้ก็เร่งงานกันพอสมควรเหมือนกันนะครับผม ไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ น่าจะใกล้จะมาถึงหน้างานแล้วครับผม มาถึงพื้นที่ที่จะต้องทำงานแล้วครับ ดูจากสภาพดินแล้วนี่ โอ้โหเจอฝนเมื่อวานเนี่ยหนักเอาเรื่องมานะ ฝั่งนู้นก็ทีมรถขุดเหมือนกันนะหลายคันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นการต้อนรับน้องใหม่ครับ วันนี้สงสัยได้เล่นโคลนครับ รับรอง เพื่อนแน่นอนครับ อ่ะมาถึงจุดหมายแล้ว ทีมงานเขาจะวางแผนกันยังไงนะครับ โอ้สวัสดีครับผม โชเฟอร์ก็ได้ขับคันใหม่เลย <laughs> ลงไหนนี่ นี่บ่ โอ้ ไม่เคยแช่บ่แบะอะไร อาจจะบีก่อนบ่ ฮะ อาจจะบีก่อนแล้วยังไง เอาทำงานก่อน นี่ครับคนขับ คนขับทำไมหน้ายังเด็กจังเลยอายุเท่าไหร่พี่ อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้ ยี่สิบสี่ว้า บ้านอยู่ไหนนะ อยู่ช่องจอมอ๋อเออเอา ดีครับผมเอาเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวพี่แน่ เดี๋ยวขออนุญาตดูข้างในเด้อเดี๋ยวดูข้างในหนะครับ นี่ ข้างในครับผมขออนุญาตเจ้าของกันแล้วคนขับแล้วนะครับ ข้างในของเขาก็ เรียกว่าของใหม่จริงๆครับ ยางเยิงอะไรยังหุ้มเบาะอยู่เลยนะทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปดูนะครับผม นี่ภายในของเขาครับผมกว้างขวาง มีจอมอนิเตอร์ครับผม แจ้งสถานะการทำงานของรถขุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นชุด control เดินหน้าถอยหลังนะครับผม อู้แอร์เย็นมากครับแอร์ ชุดแอร์ก็โอ้โห มีหลายจุดเลยนะครับ นี่ก็แอร์นะครับแอร์หรือเปล่าแอร์ ช่องแอร์นะครับช่องแอร์นู่นช่องแอร์หนึ่งสอง ช่องแอร์จะมีด้านหลังมีอยู่สี่ แล้วก็มีลำโพงด้วย มีที่ น่าจะเป็นที่จุดอะไรสักอย่างก้นบุหรี่หรือเปล่านะ ใช่ไหม ไม่ได้ใจนะปุ่มนั้นนะครับ เครื่องเสียงมีอะไรมาให้นี่เครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงนะทุกคน นะ โอ้ ของใหม่ครับผมนี่ โอ้อยากมีโอกาสได้นั่งเลย อ่าเพดานก็สามารถเปิดได้ครับผม หลายคนอยากรู้ว่าข้างหลังสามารถ อ่าให้โดยสารได้ไหมข้างหลังนี่นั่งได้อยู่นะ นั่งได้คนหนึ่งเนาะ ข้างหลังกว้างอยู่เนาะ กว้างครับ โอ้โห ใจเย็นเอาชื่อเดียวกันกับผมเลยชื่อหนุ่ยเอา <laughs> ดีครับพี่หนุ่ยพี่หนุ่ย พี่หนุ่ยอยู่ช่องจอมนะครับเดี๋ยวไปทำงาน อ่า เอาได้เวลาแล้วครับผม ประเดิม ไป ลงโคลนแล้วครับ งานนี้เละครับผม เอาเรื่องสเปคเรื่องอะไรก็ หลายคนน่าจะทราบดีครับผมพอดูมาหลายช่องแล้ว วันนี้ผมก็ รีวิวให้ดูการทำงานของเขาครับ ลุยลมนี่แหละไปเลยครับผม อ่าเริ่มทำงานแล้วครับ เรื่องความสวยงามนี่ทิ้งไว้ก่อนครับ เอาการทำงานมาเป็นหลักครับผม เดี๋ยวทำงานเสร็จก็ ค่อยล้าง อ่า ลงมือแล้วครับ มาถึงเลยก็ทำงานเลยครับผม มีรถขุดอยู่หลายคันครับผมมากกว่า ยี่สิบ คันครับใน ชุดโครงการนี้นะครับผมแล้วก็ อยู่แต่ละจุดแต่ละจุดนะครับผม ประจำพื้นที่ที่ต้องทำงานนะครับ ขึ้นแล้วครับ พอมาถึงจุดนี้ก็ มาเจอพวกเยอะเลยครับผม โกเบโก้ ตามตัวเลขเลยครับผมคันนี้น่าจะเป็นคันที่สิบสามครับ ทำงานแล้วครับ ฝั่งนี้จะเป็นชุดโกเบครับผม ใหม่แกะกล่องทั้งหมดเลยครับ คันนี้คันใหม่ครับ แรงดีไม่มีตกครับผมเครื่องยนต์ อ่าคอมมันเร็วครับ ต้องขออภัยจริงครับผมว่ารหัสของเครื่องยนต์ของเขานี่เป็นของอะไรนะยังไม่ทราบครับ เพราะว่า อ่าสเปคเรานี่ยังไม่ได้ศึกษามาก่อนครับผม มาเจอโดยบังเอิญครับผมคันใหม่คันนี้นะฮะ อู้ ต้องอัดจารบีซะแล้ว ออกมาจากศูนย์ ราคาเต็มๆนี่ เท่าไหร่นะ ใครทราบนี่ก็คอมเมนต์กันด้วยครับ ก็ มีเพื่อนๆทำงานอยู่ก่อนแล้วก็ นี่ครับ จุดตรงนี้ก็จะมีแต่ โกเบโก้เลยนะทุกคน อ่ะ มีอยู่ห้าคันนะ จุดนี้ฮะ อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ได้ชมเจ้ารถขุดคันใหม่ ลงงานวันแรกครับ น่าจะ ทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นกัน การทำงานของเขานี่ สุดยอดครับ สมรรถนะเครื่องยนต์ ปั๊มนะครับ สัมพันธ์กันดีครับผมถ่วงหน้าถ่วงหลังนะครับ ศูนย์ตัวแทนจำหน่ายครับผม ศูนย์อริยะ นะครับ Equipment นะครับผม ประเทศไทยจำกัด สนใจก็ศูนย์ตัวแทนจำหน่ายทุกจังหวัด นะไปสามารถไป สอบถามราคาไปดูโปรโมชั่น ของของเขาได้นะครับผมสำหรับรถขุด คันนี้นะครับผมเอาลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมพบกันใหม่ โอกาสหน้าคลิปหน้าครับผมขอบคุณท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผมติดตามทางช่องเพจช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์นะครับ อ่าเจอคลิปดีๆมีสาระเราก็จะมา ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมเอาลาท่านผู้ชมไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ